ครับ นี่คือป้านางจะมาตำแตงใช่ไหมเนี่ย ป้านางกำลังสับแตง เนี่ย เอาป้านางสับแตงกำลังคล่องมือเลยเอาแตงเลยป้านางเลยไม่เอานิ้วเลย วันนี้ป้านางเขาจะมาโชว์ฝีมือนะมากินข้าวเถียงนายายแกมครับกับอันตาเขียวนะครับ แล้วก็ ป้านางจะโชว์ตำอะไรบ้างวะแม่ ฮะ
ซุปเห็ดเผาะ
ซุปเห็ดเผาะหนึ่งตำแตงหนึ่งใช่ไหม
ซุปเห็ดเผาะเค้ก
แล้วก็ตำแตงใช่ไหมส้ม
ตำแตงลวกผ
ลวักผักนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า
ก
เมนูอื่นๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าป้านางจะโชว์ฝีมือยังไงนะครับโอเคครับผม
ปลาอยู่ติ
ครับผมอีกหนึ่งเมนูครับ ป้านางจะเป็นคนโชว์ฝีมือครับเมื่อกี้ยายแกเป็นคนสับปลาดุกให้นะครับ นี่แหละครับ อันนี้ก้อยมะม่วง
อันนี้กำลังล้าง หมากลิ้นไหม
บักลิ้นไหมพะนะครับเป็นแต่แซ่บหลายครับอ่อนๆเลยเถาะเผาใหม่ๆนะบักลิ้นฟ้านะครับ นี่ครับ ป้านางเขาถนัดครับเรื่องอาหารอีสาน
รส
อยากกินก็ ป้านางอย่างเดียวเท่านั้นนะครับอาหารอีสานนะครับ แต่ว่ายายแกมก็ฝีมือสุดยอดครับ แซ่บหลายเลี้ยหอดศอกคุณละครับ
แต่ว่าเมีย
โอ้ยายแกมทำงานหนักครับ เพราะสวนแกเยอะ
เดี๋ยวบัดบักม่วงออกมา ป้าบักม่วงหมากกระเจี๊ยบออกมา <laughs> ไล่สด
คือผสมจักหน่อยเลยแหมมะม่วงผสมบ่
บักม่วงผสมออกใส่
บ่ต้องสวมหลาย
งั้นสิใส่บักนาวเนาะ
เออเอาบักนาวมาใส่
ใส่บักนาว
เดี๋ยวเรานิดนึงดิอ้าวลองไป
ก็ต้องเผ็ดแม่ป๊อกไม่กินเผ็ด
แม่น
แต่ว่าซุปเห็ดเผาะกินได้บ่บ่เผ็ด แต่ว่าของหนูเราก็กินเผ็ด
เป็นบ่มักดอกเห็ดเผาะ
เออพอดีแหละเราว่าแล้วแก เผ็ด
เป็นบ่มักเห็ด
อืมเพิ่นบ่มักเห็ด โอเคเลย
โอเคเลย เนี่ย
เดี๋ยวใส่ตะไคร้โอ้ยใส่อัน ต้นหอมผักชี
โอ้ใส่ต้นหอมผักชีด้วยเหรอ
ใส่ดิ
โอ้ครับเนี่ยสูตรนี้ครับผม ดูไปเลยครับ ใส่ต้นหอมผักชีด้วยนะ
ชีไปเรื่อย
ก้อยมะม่วงใส่อันนั้น
ใส่หอมปี
หอมเปรย์คือผักชีฝรั่งเนาะ
ชีฝรั่งชีไปเรื่อย
อืม ผักชีฝรั่งนะครับคือหอมเปรย์
สิสมจังน้อยเลยในปาดของเรา
อุ้ยหอมว่ะหอมมะลิฟ้า
ว่าของเน่าไปเปลือกเน่าได้ละเปลือกเน่า
นี่ครับ นี่ครับ มะลิฟ้าครับ เอามากันสดๆแล้วก็แล้วก็เผาเลยครับเมื่อกี้เนี่ยแล้วครับ กินกับก้อยก้อยไอ้มะม่วงใส่ปลาดุกประสานเข้ามา นะครับ เป็นอาหารสมุนไพรนะเนี่ยตัวเนี้ย มีประโยชน์เยอะถ้าใครกินเป็นนะมันจะขมนะ แต่ถ้าใครกินเป็นนี่สุดยอดเลย บ้านลุงเหนือที่แม่เสลียงนี่นักเลยครับแม่ฮ่องสอนนี่เป็นละ นะมาทางนี้ต่อ
มาเขียบอย่างพันอย่าง
เสร็จแล้ว
มาเขียบพันพิจิตร
แล้วจะตำบักหุ่งมัน
ไหน
พันนี้อย่างนอพันนั้นเพราะว่าเขากำลังเฮ็ดอยู่
อันนั้น ไอ้เพชรเพชรปักช่อง
เออเพชรปากช่องสิ
ลูกใหญ่ๆ
อืมนั่นล่ะ
เยอะ
เพราะแม่น
โลละร้อยนั่น
แม่นั่น
ๆมา
เพชรปากช่องเพชรเขากำลังเฮ็ดอยู่
เอาไปทางไหนดีไว้นี่ก่อนเตะ
งั้นแกมซี่มึงดู
เอายายแกมชิม
ที่บ่เผ็ดดอกตามใจแม่ปอบ
เดี๋ยว
เดี๋ยวชิมดูก่อน
เนี่ยโอ้โหน่ากินมากเลยท่านผู้ชมครับ เนี่ยยายแกมกำลังชิม
อร่อยอร่อย
อร่อยเอาแล้วเรื่องงานนี้
อร่อยมาก
เอาต่อไปเมนูต่อไป เมนูต่อไป มา
ตำมักแตง
ตำแตงกวาต่อครับผม ตำแตงกวาต่อแล้วทีนี้ป้านางจะตำแตงกวาต่อ ใส่พริก ทีนี้ก็ใส่พริกแล้วเด้อ รับรองถึงเหมาะอืม
หาเม็ดพอ
พอพอ มันเผ็ดลำปอยมันกินมาได้มันหอนเนาะ
นี่กระเทียมมือ
ตามยายแกมแล้วมีกระเทียมก็ บ่ใส่ก้า
มีกับใส่มีกับใส่โน่นเตียงแล้วโตเราขึ้นไปหาแล้ว
ใส่
แม่โอมาได้ให้
บ่มีมีแต่หอมแดงคุณนาง
บ่มีมั้ง
เอา
มีก็บ่เอาดอก
ครับ ป้านางกำลังตำอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียว
ตัดนี่ น้อย
นี่ครับ น้ำตาลปี๊บก็มีน้ำตาลปี๊บ มะนาวสดๆครับ ต้นมะนาวเมื่อกี้ลุงเหนือยังไม่ได้ไปไปถ่ายให้ดูเลย
ลูกดกดก
ออกตลอดเลยมะนาวก็ สุดยอดเกิน
แบบลูกทุ่งจ้ะแบบลูกทุ่ง
ลูกทุ่งเลยนะวันเนี้ย
ลูกทุ่งเอ้ย
ปูปูดองไม่ต้องใส่ใช่ไหมแม่
ไม่มี
โอเคปูดองไม่ใส่นะครับท่านผู้ชม อันนี้แบบบ้านๆเลยครับตามแบบบ้านๆเลยทีเดียว นี่ครับ มาหายายแกมนะที่เถียงนาเนี่ยนะโอ้เถียงนาเขาใหญ่นะ มากินข้าว กินข้าวสวย อยู่เถียงนาหรือว่ากินข้าวเที่ยง นะครับ กินข้าวเที่ยงอยู่เถียงนา
ปลาร้านี่อร่อยดีอร่อยขนาด
ครับปลาร้า อาหารอาหารอีสานนี่ปลาร้านี่ขาดไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ ปลาร้านี่ต้องมาเป็นหนึ่งเลย นี่ครับตำแตงนะครับ ใส่เข้าไป
ชิมไม่ได้
ป้าป้านางชิมแล้ว
อืม
โอเคก็ เหมาะ
เหมาะพอละ เดี๋ยวอาจจะใส่ชูรสสักหน่อย
ครับอาหารอีสานเรานี่
ชูรสแน่
เป็นอาหารที่ ไขมันไม่มีไขมันต่ำมาก ขวดใส่จาน ใส่เลย เนี่ยกินกันแบบบ้านๆเลยครับ เนี่ยครับชนบทเรา บ้านนอกบ้านนา อยู่ง่ายกินง่าย เอาไปตั้งข้างนอกเลยไหม
แม่น
ตรงเนี่ยตรงตรงเลยเนาะ
ไปโลดเสร็จละ
มา
เหลือแต่ตำหู
เดี๋ยวลุงเหนือจะไปเสิร์ฟละ
เพราะว่าพ่อใหญ่เป้แล้วมักตำหูข่อยก็เลยตำหูมา
เดี๋ยว เนี่ยครับท่านผู้ชมครับนี่ตำแตงนะ เป็นแต่แซ่บหลายครับเป็นแต่ลำแต่ว่า
พ่อใหญ่เป้แล้วมักตำหูตำหูแล้ว
เนี่ย สุดยอดเลยครับนี่เราจะมาตรงนี้ อ้าวยายเขียวเตรียมตัว เนี่ยครับ ผักลวกต่างๆมีอันนี้เขาเรียกยอดอะไรนะ ไออะไรนะคะน้าเม็กซิโก คะน้าเม็กซิโกหรือว่าผักผงชูรสเขาเรียกแล้วก็มีเอ่อมะเขือพวงนะครับเดี๋ยวจะมีอีกเมนูหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็ดปอ จานให้เรามา
นั่นละซุปไปพอไปละไปละ ทีนี้ก็เราส้มตำป้านาง
ตำหู โอ้ยเนาะ มันก็ยังเปรี้ยว
รอส้มตำป้านาง เอาลุย เผ็ดพวด อีกส้มตำอีกเมนูหนึ่งครับผม ส้มตำนี่มันต้อง น้ำตาลทรายแดงแล้วน้ำตาลนี่กินดี
กระเด็นกระเด็น
กระเด็นกับตาปลา
นี่ครับ
อืมเบิดเลยได้อารมณ์กินข้าวนี่
มักแต่เด้ตากับอันเดียว
เบิดอารมณ์กินข้าว
อย่าให้พริกคำว่าตำส้มตำอย่าให้พริกเข้าตา เดี๋ยวจะทำให้ กินข้าวไม่อร่อยเขาว่างั้น
อันอีหลีแหละ บ่เห็นนั่น ยายลุงเตะบักพริกเข้าตาบ่ขายได้ตำหุงบ่ขายบ่ขายบ่ขาย
เสียล่มเตะ
เสียอารมณ์บ่ขาย
ครับใส่บักฮุงแล้วได้เดียวเชียว อ่า ว่ากันไป
เดี๋ยวสาวไปให้อัน นั่นกิน ปลาแดก
ใส่ปลาแดกยัง
ฮะ
ซื้อไปเตะ
ไหน ปลาร้าสุโขทัย ต้มแล้ว
อร่อย
ปลาร้ามันแซ่บดี เอาละเอานั่งยางแม่ไปไหน แบบบ้านๆเด้อ
แบบบ้านๆป้านางบอก
อยู่ทงหน้าเนาะก็ได้
แบบนี้เราอยู่ทุ่งนากินแซ่บ
อยู่ทงหน้า ไปกันมาหามาหน้า
สามแกนอี โอ้ยโอ้ย
แม่นมีดบ่คมดอก ปานกำปั้นให้มีดอยู่หน้า
หินและมีดแบบมีอีจะว่า น้ำก็ ป้านางเหงื่อตกแล้วครับป้านางมีผ้าเช็ดหน้าไหมเนี่ยป้านาง
มะฮุงกัน
กรอบปะ
ฮุงไม่ตะแกน
ฮะ ก็ว่าเพราะว่ามีแต่แกน
มะ มะฮุงก็อึดอยาก มาซื้อรถ
ไม่เสียงนักเนอะไม่เสียงนี่ ปกตินี่เริ่มเดือดบ่หงเนอะ
ใส่เก็บวิทูลนิดนึง
เชฟวิทูล เชฟวิทูล
พอแล้ว
เอาทางโน้นจะอิ่มแล้วมั้งนะเร็ว
อืมบนบ่พอดอก
เป็นก็นั่งกินแล้วเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวจะมาล้าง
เอาใส่จาน นี่คือตำบักหุ่งแบบบ้านๆนะครับผม
บ้านอีหลี
ไอ้ หอมปลาร้ามากเลยครับท่านผู้ชมครับ เรียก น้ำลายสอเลย บาทเนี่ย เป็นจังดอยแซ่บหลายเด้อพี่น้องมา เอาละลุงเหนือจะไปเสิร์ฟอีกแล้วไปกันน่ากินมากเลยท่านผู้ชม อันนี้ตำส้มตำนะครับตำบักฮุง ตำบักกะเต็ด มาอีกเมนูหนึ่ง ครับ
ขี้โม่ขนาดเลยขี้โม่บักนี่มีแต่โม่
อันนี้ตำบักฮุงเด้อลูกเป้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ก็เนี่ยเฮ็ดงาน
ก้อยบักม่วง
เรื่องจะขางตำหมกเขียบ
จะไปเชียงราย
ไปไปเจ้า
ข้างกันบ่
นี่ข้าวเหนียว
เดียวเด้อตำหูเจเป้
พูนกองบักไงนะข้าวเหนียว
เป้ละมา
พูนอีกกองนึงบักไง
ตำหู
นะครับ อันที่ไอ้ดำๆนี่อันซุปเห็ดเพาะนะครับหรือว่าเห็ดถอบนั่นเองครับ
ยกไปปะ ยกไปห้อง
มาจากปูนแม่ฮ่องสอนปูนเจ้ามาไก่เนาะ
เอามาหยัง
อ่าอร่อยไหมครับคุณนาง แซ่บบอ
อร่อยค่ะ
อร่อย
มามามาแซ่บ
แซ่บแซ่บตำบักหุ่ง
ขอบคุณมากครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ลุงเหนือ Channel ไปก่อนเด้อครับผม